ครับสวัสดีครับพี่ท่านเจ้าอาวาสนะครับแล้วก็พี่มงคลนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยในเรื่องของโครงการปฏิบัติการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนนะครับในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุด100ตำบลนะครับ ซึ่งตำบลแม่กลองนั้น ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน100ตำบลนะครับที่มีการแพร่ระบาดยาเสพติด วันนี้ก็เป็นขั้นตอนขั้นการเตรียมการจัดโครงการนะครับ วันนี้ก็จะมาพบปะกับผู้นำชุมชนนะครับ แล้วก็สืบสภาพชุมชนนะครับ บริเวณที่เป็นวัดโรงเรียนโรงงานสถานประกอบการต่างๆนะครับ แล้วก็เข้าทำการพบปะกับแกนนำชุมชนนั้นๆนะครับ เพื่อ จุดประกายความคิดนะครับ เพื่อ สืบสภาพชุมชนนะครับ ทั้ง 14 ชุมชนนะครับ แล้วก็เป็นการแสวงหาความร่วมมือนะครับ แนะนำและก็ประชาสัมพันธ์โครงการนี้นะครับว่า เราจะมีขั้นตอนการดำเนินการจาก กี่วันนะครับ ก็โครงการนี้ก็จะเริ่มจากวันที่ 3 ธันวาคมนะครับ ไปถึงสิ้นเดือนมีนาคมนะครับ ปฏิบัติการ100 วันนะครับในโครงการ ค้นหาผู้เสพในชุมชนนะครับ ซึ่งเป้าหมายของโครงการนี้เนี่ยตำบลแม่กลองเราเนี่ย ก็ จะมีเป้าหมายอยู่ที่นำผู้เสพจำนวน 200 รายนะครับ เข้าการบำบัดรักษาโดยชุมชนนะครับ
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะตรงนี้คือการแก้ปัญหาตรงจุดที่สุดในเรื่องของการแก้ปัญหายาเสพติดของรัฐบาลนะโดยเฉพาะในส่วนที่เรามาค้นหานะผู้เสพแล้วมาบำบัดเนี่ยตรงจุดเพราะไม่นั้นเนี่ย การที่เราไปไล่จับเนี่ยมันก็จะไม่มีความร่วมมือแต่ตรงนี้เรามาช่วยกันค้นหาโดยให้ชุมชนมาช่วยกันนะแก้ไขปัญหาอย่างนี้ผมว่าตรงจุดที่จุดแล้วปัญหายาเสพติดมันจะหมดไปถือว่าในส่วนของวัดพวงมาลัยโดยท่านเจ้าวาดเองผมเป็นประธานคณะกรรมการก็ยินดีให้ความร่วมมือในการที่สนับสนุนในเรื่องของการให้จัดตั้งศูนย์ถ้าประสงค์จะดำเนินการในการจัดตั้งศูนย์ตัวนี้ก็ยินดีให้ความร่วมมือแล้วก็คิดว่าการร่วมมือนั้นเนี่ยจะเชิญชาวบ้านในพื้นที่เข้ามาให้ความร่วมมือด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่